ไม่มั่นใจเลยอ่ะ พูดภาษาอังกฤษแล้วมันห้วนๆไม่เป็นธรรมชาติ ออกเสียงแล้วมันก็ผิดเพี้ยนฝรั่งเข้าใจยากอีก ไม่รู้ว่ามันต้องใช้สำนวนใช้คำพูดแบบไหนให้มันลื่นไหลแล้วไม่ติดขัด กลัวว่าถ้าพูดแบบนี้ไปแล้วมันเหมาะสมไหม มันจะสุภาพไหมอะสำหรับฝรั่ง ถ้ามีตัวช่วยที่ทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้เหมือนกับเจ้าของภาษาก็คงจะดีสินะ เฮ้ยเฮ้ย
Of course, let me help you.
ว้า ว
Introducing Speak English Like a Native course. Understand Western culture to speak English with confidence.
เข้าใจวัฒนธรรมตะวันตกให้เราสามารถสื่อสารได้อย่างเหมาะสมเป็นธรรมชาติสุภาพมากยิ่งขึ้น
Tips and tricks to speak English like a native speaker.
เทคนิคพูดได้เป๊ะออกเสียงได้ปังดังเจ้าของภาษา
Idioms and phrasal verbs to sound like a native speaker.
อัปเกรดคำพูดให้มีสำนวนพูดแล้วดูลื่นไหล เหมือนเจ้าของภาษาเอาไปใช้แล้วดูคูลขึ้นเยอะ
Everyday native expressions.
สื่อสารได้อย่างมั่นใจด้วยประโยคที่ใช้ในชีวิตจริง ในสถานการณ์จริง ไม่ว่าจะเจอคนใหม่ๆ หรือกับเพื่อนกัน พูดยังไงได้บ้าง มีไว้ให้หมดเลยค่ะ คอร์สนี้เป็น bilingual content มีเนื้อหาเป็น 2 ภาษานะคะ เหมาะสำหรับผู้เรียนในระดับ pre-intermediate ขึ้นไป ที่พอฟังภาษาอังกฤษเข้าใจได้บ้างแล้ว พูดได้นิดหน่อยแล้ว แต่อยากพูดสื่อสารได้เป๊ะปังเหมือนเจ้าของภาษามากยิ่งขึ้นค่ะ
And we also have an ebook for you.
Ah, that's right. สมัครคอร์สนี้นะคะ รับฟรี Speak Like a Native Workbook เรามีเอกสารประกอบการเรียนเป็นอีบุ๊กนะคะ ที่รวมทั้งเทคนิค คำศัพท์ สำนวนต่างๆ ไว้ให้พร้อมใช้งานเลยค่ะ
Unlock natural fluency.
And speak with confidence.
See you in the course. Bye bye.
Bye.